ไรเดอร์ค่ะ สั่งของค่ะ สั่งอาหาร สั่งไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะล่ะ นั่งท่าโดนหลายก็เลยเปิดกล้องก่อน มื้อวานนี้อยู่กรุงเทพเนาะจ้ะ ฝนก็ตก มื้อนี้มาอยู่นครปฐมจ้ะ มื้อเช้ามาแต่เช้า เดินทางมาแต่เช้าจะมาฮอดนี่ก็บ่ทันได้กินกาแฟอยู่ ก็คันสิกินก่อนออกจากบ้านก็ย้านแบบว่าปวดท้องห้องน้ำนู่นนี่นั่นเนาะ เรานั่งรถก็มันก็สิ สิลำบากในการเดินทาง ก็เลยให้มันฮอดบ้านฮอดช่องซะก่อนจั่งกิน พอมาฮอดแล้วก็อยากกินกาแฟเซเว่น เลยกดสั่งไปได้ประมาณสามสิบนาทีอะล่ะ นั่งท่าอยู่นี่ นั่งท่าอยู่หน้าบ้านจ้ะ กาแฟก็บ่ทันมา ไรเดอร์ก็บ่ทันมา บ่มี บ่ทันมีไผมาอยู่ อืม โอ้ แดดดีขนาด เมื่อวานนี้ฝนตก อยู่ อยู่กรุงเทพอยู่บึงกุ่มนะจ้ะ ตกตั้งแต่เก้าโมงมั้ง จนฮอดบ่าย บ่ายสองตก แต่มันก็บ่ได้ตกแรงอะนะ อ่า มันก็ได้อากาศเย็นตลอดจั่งซี้นะ พอแค่ข้ามจังหวัดมามันคือจั่งเปลี่ยนแปลงไปหลายแท้ ปานอยู่คนละประ ขั้วโลด อืม อ่า ทั้งแดด หรือมื้อวานก็ตกคือกันบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเข้ามาใหม่เด้อจ้า มานั่งรอไรเดอร์ค่ะ มานั่งรอไรเดอร์ สั่งอาหาร สั่งอาหารจากไรเดอร์จากแอปค่ะ ประมาณได้ ได้ชั่วโมง ได้ครึ่งชั่วโมงอะล่ะ คันสิเข้าไปก็แล่นเข้า อืม ก็เลยมานั่งท่าอยู่หน้าบ้านร้อนร้อน เบิ่งเด้อบรรยากาศ มื้อนี้มาเนาะ มาอยู่นครปฐมจ้ามื้อนี้ เบิ่งเด้อบรรยากาศ อ่า แดดคักพู้นน่ะ เห็นบ่ แดด แดด แดดเปรี้ยงเลย ดูสิ แดดเปรี้ยงเลย อืม เนี่ย แดดเปรี้ยง เมื่อวานอยู่นครปฐมเอ้ยมื้อ มื้อเช้ามาแต่เช้ามาฮอดนี่ประมาณเก้าโมงนี่ล่ะค่ะ มาอยู่นครปฐม บ่มาก็บ่ได้คิดฮอดลูก อยู่ไสล่ะลูก ลูกก็พากันร้อนพากันเข้าร่มเบิดล่ะ ไปไสกันน้อ ไมโลกาแฟ อยู่ไหนกันน้อ สวัสดีค่ะ ยายศรีไลฟ์ไม่ค่อยตรงเวลานะคะ อืม คิด นึก ว่างตอนใดก็ไลฟ์เลย ไม่ค่อยมีเวลาตรง ไม่ค่อยได้เวลาตรงไลฟ์เท่าไหร่ อ่า ก็เอาเป็นเฉพาะว่าที่ตัวเองว่างแล้วค่อยมานั่งไลฟ์ เปิดกล้องไลฟ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ดูบรรยากาศที่นครปฐมนะคะ เมื่อวานดูบรรยากาศที่บึงกุ่มนะคะ อู้อากาศเย็นชุ่มฉ่ำ ส่วนวันนี้ก็เดินทางมา มาจากกรุงเทพนะ ก็มาอยู่บ้านสามีแล้ว มาอยู่บ้านสามี หมู่บ้านไปหาหมอจ้ะ หมู่บ้านไปหาหมอ หมอนัด ขูดหินปูน แล้วก็รักษาไอ้รากฟัน ก็ต้องไปทุกสามเดือนเนาะจ้ะ แล้วที่นี่หมอนัดอีกทีเดือน เดือน เดือนใดวะ เดือนมีนาวะ หมอนัด อุ้ย มาแล้ว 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 ได้กินแล้ว ลูกๆไปหับของให้แม่แล้ว โอ้ย แดดดีขนาด ขอบคุณค่ะ อ่า เนี่ย ลูกๆสองตัวนี่แหละ คิดฮอดเขาหลาย คิดฮอดมากเลย คิดฮอดสุดๆเลยเนี่ย ไม่มาก็ไม่ได้ เพราะคิดถึงเขามาก ได้กินแล้ว สั่ง สั่งอาหารมา ไหนมาดูตัวสิ เนี่ย คิดถึง คิดถึง คิดถึงเด็กๆพวกเนี้ย
เออไม่มันสั่งซื้อนั่นเหรอ ข้าวเหนียว
เอาไม่ซื้อข้าวเหนียวมานึ่งเองอะพ่อ เนี่ยคิดถึงเขาเนี่ย คิดถึงเขาเนี่ย อื้อหือ มื้อเช้าไอ้มาฮอดแทบจะสิงเขาได้ตัวแม่แล้วนะ อื้อหือ เห็นไหม ผมชื่อไมโลนะครับ ผมชื่อไมโลนะ
ไม่ว่าอะไร หมาเนี่ยไอ้ตัวนี้
อืม
เอาไปซื้อข้าวเหนียว
จุ๊มเหม่งอีกทีหนึ่งมา มา
ที่น้อง
หมาหนูน่ารักไหมคะ หนูหมา หนูเป็นหมาที่น่ารักนะ อ๋อ อืม หนูหนูน่ารักมากเลยดูดิ แต่พอให้อาบน้ำนะเขาก็ไม่อยากจะอาบ <laughs> สวัสดีค่ะทักทายค่ะ พอบอกว่าอาบน้ำไม่ยหูลูกเขาจะไม่ยอมอาบน้ำแต่คนเนี้ยเขาจะชอบเล่นน้ำเนี่ย คิดถึงคนนี้แหละคิดถึงมากเนี่ย <laughs> คิดถึงคิดถึง อ่ะ ดูดูสายตาเขาส่งหาพ่อเขากลัวว่าแม่จะพาเขาไปอาบน้ำ เขาก็เลยมองดูพ่อแบบว่าช่วยโลด้วยโลไม่อยากอาบน้ำ <laughs> ส่วนคนนี้อ่ะคนนี้คนนี้นะคนนี้ไหนไหนน้องแก อันนี้ลูกสาว ลูกสาวคนนี้
ผมเข้าไปดูข้าวเหนียวก่อน
เนี่ย สวัสดีค่ะหนูชื่อกาแฟจ้า โอ้ยลุกขึ้นมาใส่สิลูก ลุกขึ้นมาทำคอนเทนต์กับแม่เลย <laughs> แม่ไม่ให้อาบน้ำหรอกวันเนี้ย อืม นี่แน่ยังหอมอยู่เลย เพราะว่าเพิ่งอาบเมื่อวันพฤหัสนี้เองยังหอมอยู่เลยอืมอืมอืม
ไอ้หมูหมูย่างมันขายข้าวเหนียวเหรอวะเอามาขายแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณกัญญากรค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ นรีรัตน์ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณกันฤทัย <laughs> อยู่แถวไหนกันบ้างคะ อยู่จังหวัดไหนกันแน่นอนจ้า ฝนตกบ่ พายุเข้าบ่น้อ อยู่ทางนี้ เป็นฝนตกปะปายบ่ได้ตกแห้ง คันแขวอย่างนั้นได้เล่นกับลูกนี่คันแขวคันแขว หนูคันแขว นั่นไปแล้วพ่อไปแล้วอะโล เดี๋ยวแม่จะให้โลอาบน้ำอันนี้พ่อเวลาบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเวลาบอกว่าอาบน้ำหูมันนะ ไม่โล
ฮัลโหลสวัสดีครับว่าไงครับ
โล อาบน้ำเร็วมาอาบน้ำ
อ๋ออยู่อยู่
อืม
ว่างว่างอยู่ เหรอ อ่าเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อของแล้วก่อน
มันจะเสียให้ใคร
ไอเอ๋ซ่อมรถไปไหน อ๋อไม่ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะเอารถไปกลัวมันไม่มีที่จอด
อ่าพ่อจะไปเที่ยว พ่อจะไปเที่ยวแล้ววายพ่อปิดรั้วเลย พ่อจะไปเที่ยวแล้ว
ฉันรู้ว่าคุณไปนิวดอน กลุ่มสนับสนุนทหารผ่านศึก แล้วคุณก็โทรมาขอความช่วยเหลือเพราะคุณอยากเล่าความจริงทั้งหมดให้ตำรวจฟัง
สบายดีไหมคะหนูก็สบายดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สบายดีค่ะ
ที่ อาจช่วยได้ ฉันเจอมาในอพาร์ตเมนต์ของคุณ เธอคือใคร
สัญญาณหายน้องนะ ขอบคุณค่ะ น้องมาลาลาเลย เขาเป็นหมาที่แบบ เนี่ยเขาเป็นหมาที่เฝ้าบ้านเนี่ย ตัวเนี้ยเขาเฝ้าบ้านดูแลบ้านดีดีนี่ตัวนี้นี่ ใครเดินผ่านนะอุ้ยสายตาเขานี่เฉียบแหลมเนี่ยแม้กระทั่งนกยังกระโดดขึ้นไปหาเขาเลยเนี่ยดูดิเห็นพอได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเนี่ยเขาจะแบบอย่างนี้เลยอ่ะกาแฟไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร กาแฟไม่มีอะไรลูกไม่มีไม่มีมาหาแม่มาไม่มี วันนี้แม่อยู่บ้านเดี๋ยวแม่เฝ้าบ้านเองมามาหาแม่มา มาเร็วมาไม่มีอะไรลูก ส่วนตัวนี้เขาก็เป็นตัวกำลังเสริมเนี่ย ไมโลเนี่ย ไมโลนี่เป็นกำลังเสริมมันนะเป็นกำลังนำ พอไปซื้อข้าว คือพ่อไปซื้ออาหารขนมให้หนูแหละ มาเร็ว นี่ก็ได้สักประมาณสิบกว่านาทีแล้วจะแต่ว่าจะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อน ถ้าจะไลฟ์ไปกินข้าวไปมันก็อยากอายเนาะสิกินข้ามใหญ่มันก็อยากอาย เอา แต่ได้ซ้ำนี่ล่ะไล่มือละเล็กมือละน้อยเอาซ้ำนี่ล่ะเนาะจ้าพอได้ทักทายหูจักกันเนาะจ้าชื่อสีเด้อจ้า อ่าเป็นคนสกลนคร อ่ามาอยู่กับพ่อใหญ่ อยู่นครปฐมจ้า ย้ายมาอยู่ได้สามสิบปีแล้ว บางที่ก็เว้าไปว่ามากก็สิตก ลาวแน่ไทยแน่ปนกันไป อ่า อ่า โอเคเนาะค่ะเนาะสำหรับขอบคุณสำหรับการแวะเขามาชมขอบคุณสำหรับการกดใจทักทายทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ขอกินข้าวก่อน